ลุกมาทำการทำงาน มีกินมีใช้นะพ่อจะบอกให้
ครับ
ว่าแม่นอนทุกข์อยู่หันนอนทุกข์ทุกหลายเด้ ทุกหลายเด้อยู่หันว่าแม่เด้ ข้ามถับข้ามเบาข้ามกระตุ้นคนเข้าใจว่า ลุกมาเฮ็ดมาถางลุกมากินมาทาน ลุกมาถางบาตรงนี้ว่าแม่นอนตุ่มนอนบอกหูจักคืออ่าน ท่องผู้นั้นท่องผู้นี้ว่าจาว่าให้ผู้นั้นว่าให้ผู้นี้ว่าจาก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์นะลูก
ครับผม
เพราะข้ามปากข้ามเบาจากของแล้วลูกเด้อบางเทื่อบางคนข้ามปากข้ามเบาเบาว่าดีสิ่งว่าดีเกิดขึ้นกับจากของเด้อพอเธอบอกแล้วลูกเด้อ
ครับ
เพราะฉะนั้น ให้ระงับปากจากของนะเด้อ บ่ให้ระงับลมหายใจหรอก ระงับปากจากของจากมา บางเทื่อบางที่การเบากับว่าแม่ว่าเป็นผลดีสำหรับจากของนะลูกเด้อ พูดได้ใครเขาเชื่อไหมบางทีเราพูดมากๆไม่มีใครเชื่อนะลูก เอาแต่สิ่งดีๆนะลูกเอาสิ่งดีๆเอาสิ่งสร้างสรรค์เอาความคิดดีๆเว้าม่วนๆให้ซึ่งกันและกัน คนเกิดมารวมโลกน้ำกัน อย่าอิจฉาตาร้อนกันนะลูกเด้อ
ครับผม
คอยเป็นคอยไป คอยปรึกษาหารือกัน ผัวเมียคือกัน บ่มันเอาแต่ความห่างไกลกันนะ เอาความดีเว้าเข้ากันนะลูกแล้วอวยตะดากใส่กันหลาย อวยหนาหากันนะ แต่กี่คืออวยดีลูกเราผัวเขาเมื่อ คู่มือนี่กูว่าอยากอวยใช่ไหมดอกมันโกนดังว่าท่านโอ้ยจังมันอีหนังผู้ใดกันละ ตรงไปตรงไป เราต้องรู้จักแก้ปัญหานะลูกนะ ในเมื่อเรารำคาญเราก็แยกตัวออกมาไม่มีปัญหานะ มานะพิจารณาเจ้าของพอ พิจารณาเขาพอ ว่าเขาบ่ดีตัวเองดีไหมลูก มาน่ะให้เขาดีสักคน จังไปตีเขา ตัวเองก็ไม่ได้ทำดีอะไร แล้วทำไมมาพูดให้คนอื่น เห็นเขาได้ดีเห็นเขาสร้างบุญเป็นยังเขาไปขัดขวางเขาแต่ลูก ขัดขวางบุญทำไมไม่ได้บุญนะได้บาป เห็นเขากำลังจะสร้าง เป็นฝ่ายโจมตีเป็นพระยามารเห็นไหม พระพุทธเจ้าเคยสอนเนาะ เอาชนะมารได้ เพราะว่ามารพร้อมที่จะทำได้ศาสนาหูจักว่า คนที่โต้แย้งกำลังศึกษาเรื่องนี้นะ มารศาสนาชัดๆ พวกม่านศาสนา มันบ่ได้เอาค้อนมาตีเฮาเด้อมันเอาวาจาเอาคำพูด ไปช่อเสียดผู้อื่น ช่อเสียดเขาอื่น เฮ็ดให้ ศาสนาแตกร้าวนั่นล่ะเขาเอิ้นคนไม่ดีคนแบบนี้คนไม่ดีเป็นกาลกิณีกับวาจา เฮ็ดหยังกับว่าคืนว่าเกิดแบบ หันไปเปรียบเทียบอีหยังเขาว่าหาเฮา เนาะ
ครับ
ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ
<chuckles>
อ้ายเรื่องเจ็บคอไปเลย เมาโดนอะไรเรื่องเจ็บคอข้างหลัง พอ ขาจักกะจันก็เป็นเหตุรู้สึกคอไว้ครับ อ้ายพอกินว่าค่าข้อจักเถื่ออีนั่งราไปกินค่าข้อถือนี่เราเพราะว่าเฮ็ดหยังมีความเสี่ยงเนาะ แม้แต่วาจาแม้แต่การกินน้ำบักผ้าค่อยๆกินขั้นกินแห้งพอดีตายค่ะอ้ออ้ออ้อโอ้ตายดื้อระวังเด้อ
ครับ
เห็นว่าบอกข้าวเก่าง่วง
<chuckles>
ตายข้างเลยพูดว่าคนของใคร ว่าถ้าไปพาเขาคุ้มมืออีกฝังไว้ทางหลังว่าถ้า
<chuckles>
ต้องค่อยกินคือพอ
<chuckles>
ทั้งแสบทั้งหอมเนาะ
ครับ
เฮ็ดจังไรคือเฮ็ดบักพร้าวหอม ทั้งแสบทั้งหอมเลย
โอ้เป็นนำพันธุ์ปู่ <clears throat> สายพันธุ์
พันธุ์บ่คือกันเนาะ
ครับ
บาดใจแท้ แม้แต่บักพร้าวก็ยังมีพันธุ์เนาะ
ครับ
พันธุ์ดี น้ำดี หมากก็ดีเลยหมากคนก็เกิดมาดี
ครับ
พันธุ์บ่ดี น้ำก็บ่ดี เหี่ยวแข็งแรงเนาะ เพราะว่ามีพอพันธุ์แม่พันธุ์บ่ดี
ครับผม
ลูกเกิดมาบางคนกับบ่ดี น่ะ ขั้นพันธุ์ดีเช่นยังดีมั้ง ดีทำมันดีหมด เอาไปอีนั่งราชาตื่นไปเลย ตื่นแล้ววะ ป้า มาตื่นดึกกระดอกกระเดือกแต่ไม่เห็นคงว่ะ
<chuckles>
อีนั่งหนักหน่อยมือมันเอาไฟฉายไปให้อีนั่งราชาไปแล้ว ถือว่าเห็นหงยางลงมาเลย
<chuckles>
ตื่นอีหยังว่าตื่นแต่เช้ากระดอกกระเดือกแท้กระนังว่า
หมู่ไปเอาบุญมาค่อยมาติปู่ <laughs>
มาบุกมาอ่างหลายเลย
เสี่ยเอกไปจนบ่เปลี่ยน <chuckles>
ปากเขียวเอกะหัวชักหัวขวางว่าเป็นอีหยังกระดอกกระเดือก
เทิงกินเทิงห่อปู่
โอ้ กินแล้วบ่ได้ห่อเลยจังหากเลยพอห่อหยังบ่ห่อห่อหน้าเมาน่ะแม่พอว่า
<laughs>
หานั่นว่าแต่จากของเมาจากของเมา เอาคืนรถไปน้ำไหล กินบ่หมดอย่ามันบูดมาสั่งว่าโอ้ยการเครื่องดื่มบูดบ่เสียเองมาทางไปจังทาง ว่าชักหัวขวางเลยว่ามันธรรมดาเลย เฮ็ดหยังก็ได้บ่ได้นอนจักอย่างเลย
เลี้ยวรถผิดทางเนาะปู่ เยอะกว่าทางพุ่นเสยเนาะ
ทางบ้านไปทางขวาผมมันออกทางซ้ายผมมันสิรัดธงถึงไหนรู้ เพราะว่าเคยรัดธงแต่กี่ว่าทาง จังไรเสียวรถลงให้หน้า มาเป็นไรนี่บักเสียเองถือว่าได้กลัว ปาดคือเขาปาดคือเขา ถือได้เคยนำมงให้กินแล้วได้บักเสียเอง เริ่มเป็นร้ายเราได้ลืมหอดบ้านจากของ
ถึงฮอดบ้านแท้แล้ว
เอาทางไหนวะว่าทางแค่ เอาออกทางหนึ่งมันมาได้คือว่าบ่ได้แต่มันเป็นทางตัน โอ้ยผู้ใดบ่เห็นข่าวว่าคงจักดอกเรื่องเบากับบักเสีย จังได้บ้านจากของจังทางนั้นขี่รถขี่นี่ เอากูว่ามันออกได้ว่าทาง บ้านได้เถอะมันออกว่าได้กูว่าทาง มันเป็นน้ำกูเบ้าว่ะมันเป็นน้ำรถอย่างนี้ว่าทาง ไปโทษอันนั้นอันนี้เด้พวกนี้ร่ำบ่มีโทษปีโทษแค่ถูกได้ บอกเสียเองว่าเป็นทาง ว่าเป็นทางกินแล้วว่าแล้วน้ำบ่อาบ นี่แหละยังว่าพวกใดว่ามามันเจอจังคือ ต้องเจอจังคือนั่งกองกอยคือกัน เน่าใช้กันแล้วน้ำบ่อาบก็กัน แล้วก็เขียนคือว่ากันโอ๊ยว่าทำว่ามันอื้อหนัง มันถือว่าทักได้ตีเพิ่มตีเพราะว่า คิ้วของอีนางกองกอย จักอาบบ่อาบได้มา
เขียนอย่างเดียวติปู่
เขียนลุกขึ้นมาเขียนแต่คือว่าเฮ็ดว่าถางหนังเลยอีนางกองกอย ใครแน่อยู่ดอกย่ามือแรกมาเฮ็ดให้กินอยู่เพื่อถือแล้วเพื่อถือว่าแล้วว่า ได้กินบ่ร้อยคิวถือว่าตกใช้ก้อยกูบ่นอกบาทนี่พอว่าอีนางกองกอยเขาเบิ่งเด้อ เอาอีพ่อถามหากูได้ ที่กูตู้บ่เจอขึ้นมาได้ว่า ป่าโทษกูไปก้อยท่านบ่นอกบาทเพื่อถือเขียนคิวเลย คือได้กินว่าโมมึงนี่ก็ได้ก้อยด้านบ่ท่านสามเคย ค่าเขียนคิวบอกได้เด้อ หาถือมาเนี่ยเขียนไว้จะดึกๆบอกเขา เพราะฉะนั้นมันคือคิวรู้
คิวรถ
อ๋อไปจากงานอื่นได้เหรอ บ่ว่าบักเขียนเองบ่ว่าอีนางกองกอยเบิ่งแต่ถือยึดพื้นมากบ่ท่านน่ะได้ถือทำโทษ
ส่วนกันมาหาปู่ในที่ที่เดียวไปทำบุญไว้แล้ว
เห็นว่างวดว่างห่างเห็นว่า มาฉายเกินเวลาเห็นว่า
ครับ
ได้ว่าบางถูกทำโทษเห็นว่า
บ่ได้แล้วผมโอ้ <chuckles>
ถูกยึดคืนวะ
ครับ
เพราะมาฉายทำงานบ่ตรงต่อเวลา
บ่รู้จักหน้าที่แม่นบ่ปู่
หัวหน้าบ่อนุมัติ เห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องตรงต่อเวลา
ครับ
ต่อไปจำไว้เด้อ
ครับ
ถือว่าได้ถูกลงโทษ
ครับ
ไม่เชื่อมั่นตัวเองข้าโกนกอกมานอนแทกนอนนัวกระดอกกระเดียกแทก โกนไรไหนอีนั่งกองกอยคิวกันรู้ คือว่าได้เขียนคิวใหม่ถึงได้ยินว่าพอไม่อยากเล่าคือ โกนพ่อโกนเกินมาเขียนเอกกับพ่อมาเขียนเอกขาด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 ใช่กัน ตื่นขึ้นมาคิวไปใช้ขางนึงว่าทำมาแง่งแวงเวิงอีนั่งกองกอยมันเอาละบานหาชั่วโมงกับว่าแล้ว เพราะรักกลุ่มใจน้ำคิว ไม่เขียนให้มันหนักมันท่าให้หนังให้พ่อถามมาเขา ตื่นขึ้นมาเนี่ยมึงเท่ารวยรวยว่าได้เฮ็ดหนังหรอกลูกหาหลัง มันถึงมาท่านว่าอย่าง มันคือเขียนหนักแต่ภาษาคิว อันยากและขี่ทางไฟขี่ตรวจตรวจแล้วก็มาเอาตัวแม่วะ
ค่ะปู่
แต่พระเพิ่นกับว่าได้เขียนแบบว่าคิวเพราะก็ยังตื่นแต่เด็กอยู่
ครับ <chuckles>
ร่างนารวยรวยไปบิณฑบาตโต้ขี่มูกมันเพิ่นก็เช็ดให้ เช็ดข้าวก้นบาตรให้คนกิน บักคักมาไงนวดตื่มกันได้สมัยเก่า
แซ่บแซ่บ
อ้าวคักแม่ ข้าวก้นบาตรสังปะปีไทยกัน ผู้ใดเฒ่าแรกก็คือมูกไหลก็ชื่อใช้ว่าจังคือเนาะ แต่ว่ากับว่าอะไรเฮียใครหรอกว่าแต่ว่าก็ ถือมือคือ ผู้เฒ่าเป็นนี่พอเห็นอยู่
ครับ
เผ็ดติดปู
เพิ่งปนเนาะเพิ่งปนเพิ่งก่อยช่องใช้กันเนาะกินไรบ่จักขี่หูขี่ตาเช็ดอยู่ถือแล้วโกงใช้บาทบาท เลี้ยงมันลูกหลานเอาไปกินเป็นยาอายุวัฒนะ แสบขึ้นหนังเลย ผู้ใดไปกินข้าวก้นบาทบุญหลายเด้
ครับ
เรียกง่ายพอสมัยเก่าเนาะ เอาละ
ค่ะปู่
เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมายสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเราอดเอาอดเอาผู้ใดเป็นหนึ่งเป็นถึงว่าตายนะ
ปู่ลืมม้ามืดบ่หึ
จังว่า บ่ท่านว่ามือเอาละ เอาละ
ครับครับครับสาธุ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ทางช่องก็ได้ลงจากหอปู่เฮาปู่ ชีปะตะปู่ชีปะขาวปู่ตาตอนบ่ายๆเนาะครับเนาะครับปู่ก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะแนวทาง ค่าอาหาร ค่าอาหารค่าเยียวยาเนาะครับเนาะค่าเยียวยามื้อแลงครับของประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะครับ อันนี้ของเป็นตัวเลขของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเด้อ ครับ ค่าเยียวยา517 570นะครับเด้อ517 570ครับผม ส่วนคำหมากนี่นะครับเด้อคำหมากอะ นี่ครับ85นี่นะครับ แต่เยียวยานะครับเด้อมาเมืดปู่ว่าจัดให้เด้อมื้อแลงมาเมืด ครับมาเมืด ตอนเย็นๆมื้อแลงครับห้ามพลาด390ครับพี่น้องชุดเยียวยา ครับ ห้ามพลาดช็อตเด็ดนะครับก็ขอ FC โชคๆมันๆนะครับเด้อสำหรับตอนเย็นๆแลงๆอย่าให้เกิน2 ทุ่มนะครับจัดเลยครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกับกราบขอสวัสดีครับ